สวัสดีครับพบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับวันนี้วิเคราะห์การประจำวันที่ 18 กรกฎาคมเวลาอัดก็ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะที่จริงยังอยู่ใน scope ของแผนเมื่อวานนะครับก็คือ sideway ลองดูแท่งเทียน day นะครับแท่งเทียน day เนี่ยเมื่อวานรวมถึงหลายวันก่อนนะครับเป็นแท่งเทียนที่ไม่ได้มีทิศทางในการเลือกชัดเจนเนาะถ้าเราจะนับแค่อิทธิพลของ 1 2 3 4 4 แท่งย้อนหลังเนี่ยมันจะเป็นแท่ง ที่เนื้อกับไส้เนี่ยขนาดพอๆกันนะครับ เนาะไอลักษณะแบบนี้เนี่ย เรา bias ทิศทางไม่ค่อยได้เนาะมันจะตีความว่าเป็นความหมายของการ ลังเลอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีกลับทางกันเนาะกลับทางกันก็คือเนี่ยพยายามมีเข็มด้านบนใช่ไหมอันนี้เป็นเข็มด้านล่างกลับทิศกันเนี่ยแปลว่าตรงเนี้ยมันคือโซนลังเลนะครับมันคล้ายๆกันกับทำเป็น doji เนาะถ้าเรา merge แท่งเทียนก็อาจจะเจอเป็นเนี่ย open ที่นี่ close ที่นี่ก็จะเป็นเนื้อแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็เข็มบนล่างแปลว่ามันคือโซนลังเลนะครับแต่ถามว่าถ้าดูภาพรวมตรงนี้เป็นยังไง ภาพใหญ่เราบอกแล้วว่าตรงนี้เนาะทำให้ high แล้วมี CHoCH ถูกไหมแล้วก็อยู่ในกรอบไหนกรอบ high 3450 กรอบ 3245 เนาะอยู่ range นี้โดยที่ระหว่างนี้ยังบอกทางไม่ได้แต่ถ้าดูภายในนะครับดูภายในเราอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันพยายามจะยก high นะถ้าดูแค่เข็มนะครับ มันพยายามจะยก high ยก low ยก high ยก low เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอียง ทิศทางเอียงไปทางไหนผมว่าวันนี้อาจจะต้องทางขาขึ้นนะครับ ภาพระยะสั้นเนาะสั้นดีไหม ระยะกลางแล้วกันเนาะใน time frame day ตรงนี้เรามีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่เล่าไปเป็น three white soldier ใช่ไหมครับมีโอกาสที่ movement มันจะเป็นทางขึ้นเนาะถ้ากับว่าถ้าไล่ momentum ก็คือ momentum มันเป็นฝั่งขึ้นนะตรงนี้ เราบอกว่าลังเลใช่ไหมอาจจะเป็นการพักตัวลงมาแล้วอาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับถ้ามองภาพนี้เราจะตีโครง คร่าวๆไว้ก็อาจจะเป็นชุดนี้นะ ถ้าตี trend line เนาะ ตี trend line เป็นองค์ประกอบไว้ก็มีโอกาสที่จะเป็นภาพนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้มีรูปร่างคล้ายๆที่จะเป็นเวชนะครับเวชก็คือเป็นลิ่มเนาะ เป็นลิ่ม ขึ้นมา ย่อยก low ปึ๊บถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหลุดลงมานะครับมันจะกลายเป็น bearish เนาะมันจะเป็นภาพ bearish เนาะประเด็นก็คือเราต้องตีชุดนี้ไว้รองรับ ว่าถ้า จะลงเนี่ยหลุดอันนี้ลงมา trend line ชุดนี้ก็จะเป็นภาพ wedge เนาะก็คือโมเมนตัมฝั่งขาลงพักฐานเป็นเวชแล้วก็ถ้าหลุด uptrend line ชุดนี้ก็โฟกัสลงได้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดเราอาจจะเห็นภาพนี้เนาะแปลว่าจากที่ขีดเมื่อกี้มีโอกาสที่จะเป็นภาพนี้เนาะขึ้นลงทำ ขึ้นลงแล้วก็อาจจะเหลืออีกขาหนึ่งที่ต้องทำ high ด้วยเนาะ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับก็จะเป็น wedge ส่วนถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปเลยล่ะมันก็จะไม่ใช่ภาพ wedge เนาะทีนี้เราจะฟ้องเมื่อไหร่ว่าเป็น wedge ต้องหลุดก่อนนะครับต้องหลุด trend line ข้างล่าง ไม่งั้นเป็นเวชไม่ได้เนาะเพราะมันพร้อมขึ้นนะตรงนี้มันพร้อมทะลุได้เลย ภาพใหญ่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในโครงสร้างย่อยในชั่วโมงบ้างนะครับ ชั่วโมงเนี่ย ภาพมันเบลออย่างที่บอกเนาะว่าตอนนี้มันไม่ได้ทำโครงสร้างที่มันต่อเนื่องใช่ไหมเรา mark จากจุดที่เรา mark swing high low ไว้เนี่ยทำ lower low แต่ดันขึ้นไปทำ high แล้วก็ลงมาหลุด low อีก มันเหมือนจะเป็น expanding triangle นะครับ ถ้าจะตีภาพนี้เราอาจจะเจอภาพนี้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้ ไอ้ข้างล่างมันก็ทำ low ขยายเนาะ สะท้อนอะไร สะท้อนว่ามีโอกาสเป็น ภาพนี้เนาะ ก็ให้ระวังการขึ้นไปเก็บ liquidity แล้วก็ย่อนะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ใช่ไหมสามเหลี่ยมปากอ้าเนี่ย ก็ให้มาระมัดระวังเพิ่มแล้วกัน ส่วนถ้าระยะสั้นกว่านั้นน่ะ เราลองดูแท่งเทียนนะ ไม่ดูสวิงนะ ดูแท่งเทียนแปลว่าเรากำลังกลับมาสนใจโซนนี้เนาะ จาก low นี้ขึ้นมาอาจจะเป็น expanding ถูกไหม ถ้าจะสนใจชุดนี้เราต้องบอกว่าโมเมนตัมมันคือขาขึ้นนะครับ โซนที่เราให้ไว้เป็นจุด sell เมื่อวานเนี่ย มันย่อได้แค่ 10 เหรียญนะครับ ย่อ 10 เหรียญแล้วมันก็มี cover กลับแล้วก็ทะลุไปเลย แปลว่า แรง sell เนี่ยถูกใช้ไปแล้วนะครับ หมดไปแล้ว ยังเหลือแรง sell ด้านบนอีกไหมเนาะ ลองดู ก็จะเป็น4 ชั่วโมงก็ยังเหลือร่องรอยที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ จะบอกว่าไม่ได้ใช้ก็ไม่ถูกเนาะ เพราะเมื่อวานก่อน ที่ทำโพสต์อะก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ ดังนั้นเท่ากับ 4 ชั่วโมงก็ไม่เหลือแนวต้านที่เป็น supply แล้วนะ order block ก็ ทะลุไปแล้วเนาะจากแนวเมื่อวานที่เราให้ไว้ 1 ชั่วโมงมีไหม ก็ถือว่าโดนกวาดไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ย ก็ถือว่ากวาดไปแล้วเนาะอันนี้ที่มันเป็นเข็มไปเมื่อวานทำน่ะ ก็ถ้าเกิดว่าแนวต้านไม่ค่อยเห็น ลองดูนอกกรอบบ้าง นอกกรอบ ชุดนี้ใช่ไหม เหลือชุดบนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็น supply 4 ชั่วโมง เท่ากับว่ามีโอกาสขึ้นไป test โซนนี้เนาะ 3390 นะครับ เราได้แนวต้านละ อาจจะเป็นเป้าสำหรับ sell ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเรามองว่ามันเป็น pattern นี้ ก็จะตรงกับทั้งกรอบใหญ่เนาะ กรอบใน day เรามองว่ามีโอกาสเป็น wedge ใช่ไหมที่พุ่งขึ้นไปทำ higher high เรื่อยๆ ในภาพสั้นอาจจะเป็น expanding ก็ได้นะครับ expanding triangle ก็ขึ้นไปเป็นแนวต้านแถวๆนี้เนาะ อาจจะล้ำไปได้ถึง 3,400 เลยนะ ลองดูคร่าวๆเนาะ เพราะ 3,400 ก็เลขกลมๆใช่ไหม เราไม่ต้องเขียนไว้ก็ได้ ลองดูว่าด้านบนมีอะไรอีก ขอลองตี volume profile ดู โอ้ ข้างบนก็ไม่มีอะไรกองด้วยเนาะ ถ้าจะดูโซนก็อาจจะต้องตี ตรงนี้ถึงเข็มนี้ก็คือขึ้นได้ถึง 3,400 เลยนะครับ เอาตีอย่างเงี้ยต้านด้านบนไว้ประมาณนี้แล้วกัน มาจากไหนมาจาก time frame day เนาะไอ้ 3,400 ส่วนระยะสั้นก็จะมีภาพนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นชุดนี้เราบอกว่าอะไร ก็ ถ้าจะเล่นฝั่ง buy ก็ยังทิ้งร่องรอยไว้เยอะนะครับ ในนี้มี order block ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็ของเก่าที่กลับตัวเมื่อวานนะครับ ก็แรงอยู่เหมือนกันเนาะ เราคิดว่าเขาจะกลับไปรับ แล้วขึ้นก็กลับไปไม่กลับไปรับเลยนะครับ แปลว่าถ้าไอเดีย buy รอย่อ buy แถวนี้ 3333 บูแล้วก็ด้านล่างรับที่2เนาะ ก็อาจจะได้ถึง 3310 เลย ถ้าหลุดลงไปมีแถวประมาณ 3,300 นะครับ ยังไม่ทิ้งเนาะ ยังไม่ทิ้ง 3,300 3,295 เนี่ย ยังเป็นแนวรับอยู่นะครับ แล้วก็ไปประกอบกับการเป็น expanding ด้วยเนาะ แปลว่าถ้า buy โซนสีเขียว ถ้า sell ก็ด้านบน แต่ว่าระยะสั้นถ้าเล่น follow ก็อาจจะไปดูใน time frame เล็กกว่านี้นะครับ 15 นาทีหรือ 5 นาทีเพื่อจะ FOMO เนาะ ก็ต้องเล่น buy ไปก่อน ให้ระวังว่าแถวด้านบนจะเป็นแนวต้าน ที่จริงอันเดิม high เดิมก็ต้องระวังนะครับ เพราะเราไม่รู้เนาะ ว่าไออิทธิพลของ supply ในที่มันค้างอยู่เนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าดูตามทฤษฎีมันคือถูกล้างไปแล้วเนาะ วันนี้ก็ให้ไอเดียประมาณนี้มี2 pattern cross กันอยู่นะครับ ก็ระวังด้วยเพราะเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ